Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต ถึงคิววัยรุ่นพันบาว จังหวัดชลบุรีแสดงฝีมือแล้วนะครับ น้องๆก็มากันอย่างมากมายเลยทีเดียวละครับ แต่ก่อนจะขึ้นเล่นก็ต้อง check sound กันก่อนละครับ
เร่งจะเบากว่านี้นะครับ
แม่ดูตั้งใจกันมากเลยนะครับเนี่ย และเมื่อพร้อมแล้วก็เริ่มบรรเลงบทเพลงคาราบาวกันเลยครับ
แท้ใจ ท่ามกลางแสงสีศิวิไล
กองทัพมดกองทัพรถ
จับตาดูวงนี้ให้ดีนะครับ อ้าว จะไปไหนล่ะครับนั่น โอ้โห เล่นเปลี่ยนชุดกันกลางเพลงแบบนี้เลยเนี่ยนะ อะไรจะขนาดนั้นครับน้อง อย่างที่เห็นกันล่ะครับ ว่าน้องๆที่ชลบุรีใส่กันเต็มเหนียวจริงๆ และจังหวัดต่อไปจะมันส์แบบนี้หรือเปล่า ติดตามกันได้ทาง Facebook และทางช่อง 1 Workpoint